ขวบ อันความเจ็บอย่าให้ได้ อันความไข้
กำลังเรียกขวัญนาคอยู่ทีมงานตอนนี้ก็ลงอุปกรณ์ครับผมนะฮะ
อย่า ได้มี
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมา รู้จักกับระบบเสียงในงานเขาดีกว่าครับผม
เด้
แอบอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ
อสีที่มือนี้ เป็นวันเลิศวันประเสริฐมงคล
มารู้จักเครื่องเสียงทางอำเภอศรีสมเด็จสักหน่อย
ปุ่นแต่งดีตกแต่งแล้วพระควรแก้วยกย่อมา มีทั้งผงลุงอาและพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และพี่น้อง ทั้งพวกพ้องหมู่วงศาพร้อมกันมาหญิงชายทั้งสาวบ่าวได้ทราบข่าวก็ยินดีพร้อมกันมาใบ
กำลังปรับ sound อยู่ครับ sound ไม่อยู่ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สีเจ้านาคเทือนี้เจ้าจะได้พัดภาคจากเคหา
ครับผม อ่ะ ช่องบองดำขอสวัสดีอาจารย์ด้วยละกัน
น้อบิดามารดา
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ออกบวชออกไปทรงผนวด
อาจารย์อยู่ที่ไหนเนาะ
อยู่โคกรามเนี่ยจตุ
โค
ไปทรง
โคกรามจตุ
จตุ
ผนวดใน
ใกล้ๆ
จตุบ่
ศาสนา
ใช่
เอาลัดไปกี่กิโลนี่
เจ้าหากมองเห็นสังขารามัน
เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโล
บ่เที่ยงสังขารมัน
ใช่ เจ็ดกิโลก็ถึงแล้ว
วันนี้มาลงงานที่นี่เนาะ
เบียดเบียนไปมา
ครับผม
มาลงงานที่นี่แล้วก็ได้อา
เป็นอนิจจังทุกขังอ่นัตตา
ผมตามหมอลำมา
มีทั้งความชรา
อ่า
ก็เลยได้มาเจอเครื่องของอาจารย์อ่ะอาจารย์มีอะไรบ้างเอาแนะนำหน่อย
มรณะจึงตัดวาจากเกิดแก่กันเจ็บตาย
ก็ มีคอร์สแอลลี่ตัวหนึ่ง X12
สิ่งทั้งหลายเป็นของ
อ่า
แล้วก็ power microtech แท่นเดียวขับ
วิปโยค จากโลกกวางอันใหญ่
แท่นเดียว
ขับหกใบเลย
ไพศาล
แท่นเดียวหกใบเลย
เจ้านึกเห็นสังขารรู้แล้ว
ช่องละสามหมดเลย
นะ
เลยนึกเห็นคุณ
ช่องละสามทั้งหมด
อ่า
แก้วคุณบิดาและ
เบสช่องละสาม
เบสสามช่องละสาม channel ละสามเนาะ
มารดา เพิ่นได้เลี้ยงเฮามาทุกข์
ใช่ช่องละสามใบ
แล้วก็เสียงกลางก็ channel ละสามเหมือนกัน
ยากแสนลำบากอนันตั
เป็นของ SPM หมดเลย
อู้
ง
ใช้ SPM หมดเลยครับ BB สิบแปด
ตั้งแต่เฮายังอยู่ในท้อง
BB สิบแปดนิ้ว
ใช่
แม่เริ่มตั้งแต่หนักหน่วง
เสียงกลางก็ SPM
ใช้ SPM หมดเลยทั้งเซตครับ
ในอุทอนกินหรือนอนแม่
โอ้
อันนี้
ลงทุนหมด
เจ้าก็ลำบาก
ชุดเล็ก
ชุดเล็ก
แม่เจ้า
อันนี้
เอา
แสนทุกข์ยากเพียร
หมดไปสี่แสน
ชุด
รักษา
ชุดเล็กนี่นะ
ถือขั้นมา
ใช่
เอาแล้วชุดใหญ่ล่ะอาจารย์
สิบเดือนทศมาศแม่เจ้าบ่ประมาทคอย
ชุดใหญ่ก็อยู่ประมาณเกือบล้านน่ะ
โอ้
มัน
อุปถัมภ์
มันมีไออันใหญ่อยู่อันนี้เอาเล็กมามาลง
คอยแนะนำรักษาคันบ่ขาด
เอาแล้วชุดใหญ่
มาลงงาน
เจ้ามาคิดสลาด
ชุดใหญ่ SPM เหมือนกันไหม
SPM เหมือนกันก็ข้าง
เป็นแห่งคุณโย คุณแม่นี่เหลือตัวล้น
ข้างละแปด
เล่นเวที
ลื่นออกมาแล้วก็จังซื่นเย็นใจ
ก็เล่นเวทีด้วยบางทีก็วิ่งรับงานชลบุรีสมมติ
พ่อแม่แสนอะไรเลี้ยงลูกบ่ให้
อ๋ออยู่ไปรับงานไกลยัง
ใช่ไปอ่าราคาได้ไปหมดนะพี่
ถูกทรมาน
ฮะ
พ่อแม่แสนสุขสันโน
ราคาได้ไปหมด
อ๋อ
ช่วงเดือนธันวาเนี่ย
ปกป้องบ่ให้ต้องอันตราย
ทางชลบุรีหมดเลยทุกอาทิตย์เลย
พ่อแม่ฮักเจ้าหลายบ่วางปล่อยพากัน
แล้วแล้วไปพักอยู่นั่นเลยไหม
ก็ใช่เดี๋ยวไปเปิดรีสอร์ทนอนอยู่ที่นั่น
คอยหดตาหาเขาของ
บางทีก็ไปนอนบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย
เมื่อปินปน
อ่า
ครับไปตรงนู้นอะไปทางนู้นอ่ะเยอะ
ป้อนขันเป็นห่อนแม่เจ้าก็
งาน
อืม
เป่า
เดือนธันวาอย่าเยอะทางนู้นพี่
วี
ช่วงนี้ก็เอาบ้านเราก่อน
นะ อ่ะแล้วปกติก็คืออยู่บ้านบ่
คันเป็นมีลูกตอมและเห็น
อยู่อยู่บ้านเรา
แล้วทำไมถึงไปได้งานทางชลบุรีเยอะ
ไตแม่เจ้าก็เลยขับหนี
เมื่อก่อนผมอยู่ชลบุรี
หามุงดีมันดีมากัน
ก็เล่นเครื่องอยู่นั่น
ใช่แล้วทีนี้ก็ลาออกลาออกจากโรงงานทำงานโรงงานแล้วก็ทำเครื่องเสียง
บ่ได้หยุดได้ยั้งน้ำรักษา หาเข้า
อ่า
ทีนี้พอดีแฟนย้ายกลับมาบ้านได้ก็เลยก็เลยก็เลยกลับมากลับมาอยู่นี่
ปลาอาหารหวานข้าวบ่ให้ยากบ่ให้เจ้าลำบาก
อ่า
เออก็เลย
แนวใด
ก็เลย
ให้ขึ้นมาก็หัดปาก
วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
หัดเว้าหัดให้เจ้ารู้ภาษา
บางทีก็ข้ามไปฝั่งนู้นอีกไปดูร้านฝั่งนู้นอีกฝั่งเรา
จริงนะ
รู้จักเอิ้นบิดา
มีร้านฝั่งนู้นอีก
อุ้ย
มารดาและพ่อแม่เอิ้นผู้เฒ่า
ไปดูร้านให้เขาอีก
ไปดูในผับเหรอ
ปู่แก่ปู่ย่าและวงวาน
เป็นผับทำไปทำผับไว้ร้านหนึ่งอยู่อยู่อยู่แถวปากซีแหละ
ให้หัวจากเฮือนสานงัวควายและ
แต่บักเซนะ
ใช่
สร้างมาจึงเอิ้นว่า
อ่ะแล้ววิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ให้พี่เขาเฝ้าให้เวลาแกไปงานวงดนตรีเราก็ไปดูให้
พ่อแม่บุพาจารย์สอนทั้งวิชาต่างก็ให้ลูกให้
อ่า
เอ่อพอเนี่ยวันที่
เต้าเป็นผู้ปก คู่เขา
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดไปอีก
ของลูกของหลาน
เอาเป็นผับ
ใกล้ถึงเนี่ย
ถือว่าบุพาจารย์ผู้เลิศ
เป็นผับของตัวเองหรือว่ามีหุ้นหรือว่าอะไร
เป็นหุ้น
ล้นเป็นผู้ต้นของ
อาจารย์ไปไปหุ้นอยู่ฝั่งนั้น
เป็นหุ้นเป็นหุ้น
ภาษา
ป๊อดบ่ธรรมดาเดียวพี่น้องครับผม
พ่อเจ้าใหญ่ขึ้นมาลูกภาษาคักแล้วจึงได้เอาลูกแก้วไปเข้าโรงเรียน
ว้า มาเจอตอนแล้วพี่น้องครับ ผมมาเจอตอนเลยเนี่ยครับแท่นเดียว เซตนี้หกคูณหกแท่นเดียวครับผมโอ้โห
ไปหัดอ่านหัดเขียน เอาความรู้มา
อาจารย์แล้ว DBX ไม่ได้ใช้บ่
ไม่ได้ใช้พี่เอามาเอามาไปงั้นแหละ
ประกอบวิชาบัดนี้เจ้า
พอดีชุดนี้อยู่บนรถแห่บนรถแห่ผมจอดอยู่นะคันเล็ก
มีศรัทธาคิดอยากบวชอยากไปทรงผนวด
เอารถแห่คันเล็กบ่
ได้รถแห่คันเล็ก
ถือสัง
ก็
เออดิ
ฆามาอยากไปบ
อันนี้เป็นของชุดรถแห่ไง
อ่ะ
ำเพ็ญภาวนาลา
มีก็ขอชุดรถแห่แต่ว่าอันนี้งาน
อ่ะ
กิเลส
เล็กก็เลยเอาชุดชุดรถแห่มาเล่น
อยากไปอยู่ใน
เออเอา
เขตผู้หา
มีมี X สามสองแหลกอีกตัวหนึ่งอันนั้น
อืม
เป็นผู้
เอาไว้งานวงดนตรี
งานวงดนตรีเนาะ
สอนภาษ
ครับแยกหมด
โอ้โห
า พ่อเจ้าใหญ่ขึ้นมารู้ภาษาคักแล้ว
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
จึงได้เอาลูกแก้วไปเข้าโรงเรียน
เสียง กล้องกังวานดีมากเลยครับ
ไปหัดอ่านหัดเขียนเราเรียนสอบ ได้เอาความรู้มาประกอบวิชาบัดนี้เจ้าหากมีศรัทธาคิดอยากบวช อยากไปทรงผนวดถือศีลธรรม เพื่อไปบำเพ็ญธรรมกำจัดขันกิเลส
อันนี้อันนี้แกะกล่องงานแรก
แกะกล่องเลย
เข้าไปถือเอาเพศทั้งพรหมจรรย์เจ้าหากเห็นความสำคัญคักแล้ว คุณพ่อแก้วแม่แก้วมีเหลือหลายบ่อาจบรรยายให้ครบถ้วน ทุกสิ่งล้วนแต่ความดี คุณพ่อแม่มีเหลือหลายล้นฟ้าเจ้าจึงว่าอยากบวชเป็นพระสงฆ์เข้าไปของพระดำรงพุทธศาสตร์เพื่อจะได้เอาแทนคุณโน ได้บุญหลายเหลือโตแทนคุณโนเพิ่นได้แม่นว่าเฮารับใส่พ่อแม่แนวใดบ่ทอบวชเข้าไปแทนคุณกันพ่อแม่อานิสงส์กาแก่แทนบุญคุณ
แจ๋วเลย
สิว่าเฮาทำบุญอันเลิศล้ำบุญจะได้ช่วยคำพ่อแม่และตายายบ่ให้เพิ่นตกอาบายโยมาโลกห่างจากโศก
ไออยู่กับแบรนด์ SPM กี่ปีแล้วครับนี่
และ
เก้าปี
เก้าปี
โศกาทั้งบิดามารดาก็
ตั้งแต่พี่ไม่ทันดัง
จริงนะ
จึงคอยบ่
ผมใช้ตั้งนานละใ
โอ้
ได้
ช้ตั้งแต่
โห
ตกต่ำต้อยกันดาร
ตั้งแต่รุ่นแรกอะรุ่นแรกมันจะเป็นรุ่นตะแกรงฉีก
บ่ได้ไปทรมานในนรกบุญบวชนี้
อ่า
รุ่นรุ่นสองจะ
จะได้ยกพ่อแม่ขึ้นสวรรค์
รุ่นแรกเป็นตะแกรงฉีกแล้วจะเป็นตัวหนังสือ
จังว่าบวชนี้
อ่า
แต่พอรุ่นสองมันจะเป็นตะแกรงปั๊ม
สำคัญมีบุญมากบวชล้นหลาก
อ่าฮะ
ตะแกรงปั๊มแล้วก็เป็นรูปปีกนก
อนันตัง
อืม
อันนี้เป็นปีกนก
อ่า
แล้วก็รุ่นรุ่นสามมันจะเป็น
บัดนี้เจ้าหากวางกองบุญนั้นคักแน่จึงได้บอกพ่อแม่พี่น้องและตายาย
รุ่นสาม รุ่นสามนี่จะเป็นเอ่อ ตะแกรงปั๊มเหมือนกัน
บอกพี่น้องทั้งหลาย
แล้วปีกนกเหมือนกันแล้ว
อ่า
มีเครือญาตินั่ง
แล้วแล้วไม่มีเพจหลังไง
อ่า
อันนั้นรุ่นสามรุ่นสี่มาจะมีเพจหลัง
ไปหาใส่บาตร และจีวร
อ๋
เพจ
ทั้งสบง
อ
หลังจะมีตัวหนังสือไอ้
และผ้า
อ่า
โลโก้เขาอ่าเป็น
เบียง
โอ้เก้าปี
ได้ทั้งเครื่อง
รุ่นสี่เก้าปีครับ
เก้าปีกับ SPM
บริขารได้ทั้งเครื่องบริ
ใช่
โอ้โห
วารบริโภค
แบรนด์นี้อยู่กับแบรนด์นี้นานแล้วก็เลยไม่เปลี่ยนแล้วเอา
ได้ทั้งโตกและขันที่บริขาร
อ่า
นี้แหละ
นะ
มีครบ
ยิ่งเปลี่ยนยิ่งหมด
ส่วนทุกสิ่ง
จริง
อย่าเปลี่ยนเลย
ล้วน
อะแล้วบนรถแห่ใช้ของอะไร
เกิดจากศรัทธา
เอพีหมดเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาต
จัดหามาตั้ง
ไปดูพี่
เดินไปดู
แต่งไว้
พอดีเอาลงมาหน่อยหนึ่ง
อยากเป็นว่า
ครับ
ไซกลางเมเจอร์
แต่งไพ่อุ้ม
ครับผม
ครับ
ภาส
มา เดี๋ยวไปีดูบนรถแห่ของแกหน่อยแล้วกันครับ
เพื่ออยากมีกองบุญอันล้นโลกพ้นจากโศกโลกาขันสงสาร
โอ้ สุดจัดเลยคนนี้ครับผม
บัดนี้แจ้งพาพันมาครบแล้ว
เสียงดีด้วยนะ โอ้ดังไกล
ยกถวายแก้วด้วยพอด
เวลาโฆษกเขาประกาศนู่นดังไกลไปถึงนู่นแล้ว
ี
ถึงไอ้โรงเรียนอะเสียงกลางชัดแจ๋วเลย
หวานเจ้านาค ไปอยู่น้ำน้ำป่าก็ให้มาส่วนเจ้านาคไปอยู่น้ำนาคาต่างดาว
เออของแกจริง ๆ ครับผมเป็น SPM หมดเลยนะครับ
ไปอยู่น้ำเท้าทางไกลก็ให้มา
เสียงกลางอเมเจอร์แค่นั้นเองบนรถแห่มันต้องใช้อเมเจอร์นะครับ นี่รถแห่เขานะครับ
ชวนเจ้านาคไปหาเล่นน้ำพระฤาษีไปหา
BV 18เสียงกลางหน้าหนึ่งหลังหนึ่ง
เล่นน้ำพระฤาษี
เบส สี่ใบ
เจ้านาคไปหาชมนาลีเจ้าน้อยไปหาเล่นอยู่ป่าอ้อยน้ำเจ้า
นะครับ สุมหัวมิวสิกออนทัวร์ by SS Sound System Thailand
มา วันนี้
ชื่อรถแห่สุมหัวมิวสิก
ว่ามา
แต่ รับงานนี่ครับ SS Sound System Thailand ครับนี่ชื่อรับงานเขา
คน
เบอร์โทรก็ตามนี้ครับพี่น้องครับ
วันเจ้าไปชมพระวันชมพระวันทนีและไก่แก้วไปหาชมแล้วในเขื่อนภูผา
แจ๋วเลย เครื่องปั่นเครื่องปั่นก็ใช้กิโลนี่เดนโยด้วย น่าจะ
ไปหาชมพ่อนาต่างบ้านไปหา
กิโลนี่
มาเด้อขวัญเอ
เล่นในต่างสาวผี
้ย
ไปหาชม
เดนโยยี่ห้าไหม
มานะขวัญน
และดวงหยอก
ถึงบ่ยี่ห้านี่
ะ
ไปหาหยอกพุงงูกินละร้อน
เดี๋ยวไปถามอาจารย์ดีกว่าว่าเครื่องปั่นกิโล
ไปหานอนชมผีในป่ากวาง
นะฮะ โอ้ถ้าเดินสายกับสาวน้อยภาคอีสานเนี่ยผมว่าได้เจออะไรเด็ดๆอีกเยอะเลยนะ
ว่า
มาเด้อขวัญเอ้ย
เจ้าอย่าไปหาเล่นในควงกะลิงลง อย่าได้ไปหาสมลิงเท่า อย่าได้เข้าไปในเราเสียสาง
รับงานอยู่ชลบุรีใช้ชื่ออะไรนะอาจารย์
ให้เจ้ามาในทางเข้าบวช
สุมหัวมิวสิกครับ
เข้ามาทรงผนวดถือ
สุมหัวมิวสิกเหมือนกัน
ใช่สุมหัวมิวสิก
สังฆามาบำเพ็ญ
ชื่อนี้ใช้มานานแล้วใช่ไหม
ใช้มาเก้าปีสิบปี
ภาวนาลากิเลส อย่า
อะ
สิบสองสิบสองปีสิบสองปี
ไปอยู่ในเขตผู้หา
เอาแล้ว SS อะไรนะ SS
อย่าไปส้ม
เอ Sound System ของ
วังป่า
อ่ะ
ตัวเอง
น้ำใหญ่
ของตัวเอง
เป็นแบรนด์เป็นในเป็นกลุ่มของตัวเอง
อย่าได้เข้าป่าไม้ไปหา
อ๋อเป็นกลุ่มของตัวเอง
ครับใช่
ไล่กวงฟ้าน
อ๋อแต่แต่ชื่อที่ใช้รับงานคือสุมหัว
ถือว่าของบริขารถือเพศตัด
ใช่ครับ
ไอ
กิเลสออกจาก
ชื่อดีก็เก๋เหมือนกันนะ
มัน
กา
มันไม่รู้มันจะนึกนึกชื่ออะไรไง
มานะขวัญนะ
แล้วทีนี้พอดีผมไปเทคโอเวอร์พี่เขามา
อ่า อ่า
ว่ามา
พี่แกก็ทำวงดนตรีที่แกไม่มีคนไง
เด้อคน
อ่า
ก็เลยก็เลย
เอ้
ผมก็เลยอ่ะแกเลยขายให้ผมก็เลยเอา
เออ
อ่าแล้วก็เลยใช้ชื่อถุงหัวยาวเลยทีนี้
ย มาถือคง
โอ
สิบสอง
บวชใ
้
ปี
นพุทธบารัก
ชุด
ทำวง
มาขึ้นนางบากระทำ
ชุดนี้รับงานเท่าไหร่นี่
ชุดนี้อันนี้รับงาน
เพียร มาเลี้ยงทำคำสอนของพระพุทธเจ้า
อันนี้ลงไฟด้วยลงไฟด้วยก็อยู่ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่
มาเด้อขวัญเอ้ ย
แผ่เมตต
อ๋อ รวมทั้งไฟประดับพวกนี้เลยใช่ไหม
ไฟไฟนี้ไฟแค่สิบ
า
มาเด้อขวัญ
สองต้น
ไฟสิบสองต้น
ไปอยู่ใส่ใครมา
ใช่ไฟสิบสองต้น แต่อันเนี้ยไฟเอาทีม
ทานมาเด้
เสียงดังๆนะเพราะตกใจดิ
งานมาลง
ก็คือเหมารวมไปเลย
เสียงคอย
ใช่เหมาเหมารวมก็
นอนรับแล้วนะ
หกงานนี้หกหมื่น
งานนี้หกหมื่น
หกหมื่น
อู้
ท่านเจ้ามาหอดแล้วให้
พร้อมไฟ
เอาแล้วแล้วเฉพาะเครื่องเสียงล่ะ
เขาอยู่ในกาย
เพราะเฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียวก็
ให้อยู่สุขสบายไปตลอด
สามวันก็อยู่ประมาณเก้าพัน
จนว่าหอดเข้า
เก้าพัน
เก้าพัน
อู้ได้ราคาดีมากเลยอาจารย์
สู่ พระนิพพาน
ต้องต้องแบบนั้นที่ถ้าไม่ได้ราคาก็ไม่ทำอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงเนาะทำเครื่องเสียงมันต้องมัน
ถ้าไม่ได้
เด้
ต้องใช้คุ้มเนาะ
ใช
เพราะเม็ดเงินลงทุนมันขนาดอาจารย์บอกว่าไอไอเนี่ยแค่ชุดนี้ก็ลงทุนไปกี่แสนนะเมื่อกี้
่ ใช่ เกือบสี่แสนอะ
อยาม
เกือบสี่แสน
เจ้าบวชสืบสร้างทรง
เกือบสี่
ชุดใหญ่ที่มีก็ล้านกว่า
เพศพรหมจรรย์อย่ากระ
ให้พ่อจังหวะ
เกือบล้าน
ทำยา
เกือบ
เดือน
ถือ
ล้าน
ก็รวมๆกันแล้วก็ล้านนะพี่ก็ตู้ใบหนึ่งก็ใบละหมื่นแล้ว
ละเลิกไปหนอทางลาย ให้มีใจใส่มัน
เออ
ก็สิบหกใบเจอ
ขยันเรียนเพียรทำประพฤติธรรมนอยาคาน
อันนู้นอันนี้ไปก็เยอะเหมือนกันเป็นล้านเหมือนกัน
ให้ใจมันนอเทียง
จริง
ลงกันแล้ว
พวกของพวกนี้มันลงทุนเยอะจริงๆนะครับอาจารย์
ตร
ใช่ใช่
นะ
ง
ลงทุนเยอะ
ทั้งพระสงฆ์เรียนรู้ทางสายขันธาทั้ง
อ่ะก็พิจารณาเอาครับใครที่รับถูกก็รับไป
ซื้อ
บาลีทั้ง
ใครเดียว
เออซื้อไม้ซื้อไม้ซื้อไม้ชุดอะ
มาเอกโทให้เรียนโล
ไม้ออดิก
อย่าได้ปัญญาปูทั้งสมองให้ไหล
ชุดหนึ่งก็ สี่ห้าหมื่นแล้วชุดไม้
อัน
เลียน
ไม้กองชุดอย่างเดียว
ไมค์กลองชุดของอาจารย์
สอบไปหา
ใช่
นี่นะ
ปอเรียนแต่
ของออดิก
ของอดิก
ปัวสามนอเก้าให้เอา
ใช่ ก็ไม้
เออ
ได้น้องง่าย
สี่ห้าหมื่นแล้วชุดหนึ่ง
เพราะงานโซนนั้นมันต้องเน้นคุณภาพใช่ไหมอะ
ได้ สอบอันใดขอให้
ใช่ใช่ต้องใช้ของดี
ทางทางโซน
ได้การสอบ
มาหมด
ไอ้ชลบุรีเนาะ
ไล่อย่ามีจบ
ใช่พี่ต้องแบบนั้น
โอ้โห
สอบพระ
หนัก
ปีใหม่ไม่ได้อยู่บ้าน
ไตรปิฎกให้เนียนจบครบ
ไม่อยู่บ้าน
ไปอยู่ชลบุรี
กันแม่ข้าสร้าง
ชลบุรี
ยามทันมั่งทางนี้
วิ่งไปวิ่งมานี่แหละ
เออ
หนีไปเรียน
วิ่งไปวิ่งมา
เอา
ทางหน้าเรียน
ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับ
วิปัส
ครับผมขอบคุณ
ผมสวัสดีครับ
สนาทั้งแยก
ครับครับสุมหัว
ขอบคุณครับ
ขันธ์ธาตุสี
มิวสิกครับพี่น้องครับผม โอ้ system สวยมากครับผมนะ
ให้ได้นางโลกีโลกุตละขันเก้าสั้นสมท่านปรารถนา
ดีใจครับมาสาวน้อยวันนี้ได้มาเจออาจารย์เขานะครับผมนะอ่ะนี่ครับ แจ๋วเลย
ขันมุ่งหวังตั้งหน้าศึกษาเทศธรรมทึก
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอให้ปัญญาเลิกละเลิกกันใดให้ใส่
เฮ้ยลืมบอก
บ้า
เห็นไออยู่รถแห่ไหม
แจ้ง ยามแสดงธรรมขึ้นให้มีคนหล่น
อยู่รถแห่ด้วยผมเป็นแอดมินรถแห่ เป็น
รถแห่ไหน
ฟัง
เป็นแอดมินคนสร้างกลุ่มรถแห่เล็กแห่งประเทศไทย
คุณผู้ฟังให้เข้าใจและเหลี่ยมใจ
อ่ะ
อ่า
ขน
เอาบอก
ถ้าเจอ Facebook อ่ะใช่เลยนั่นแหละผมเอง
กน้องบัดยามทันเทศน
นี่นะ คนนี้นะแอดมินอ่ะ
ใช่ใช่
า
แอดมินรถแห่เล็กแห่งประเทศไทย
หาเถื่ออยู่บ่ได้หาเถื่อไป
ใช่
เออ
ข้างหน้าลาเพศ